I know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just a thinking about where.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็มาพบกับช่องจะตินไปไหนกับ Martin คนนี้คนเดิมอีกแล้ว วันนี้จะแปลกใหม่กว่าเดิมก็คือว่าวันนี้ Martin เนี่ยจะสวมบทเป็นพนักงานร้านกาแฟ หนึ่ง วัน โดยที่ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบ้านงอบคอฟฟี่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้ว่าจะร่วงหรือว่ารุ่งกันแน่ แต่ตอนนี้คือร้อนมากเดี๋ยวเราเข้าไปไปดูร้านข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ร้านปิดหรือยังไงอะทำไมเปิดไม่ออกอะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวเอาร้านข้างในไม่ไม่ได้เปิดแอร์
ร้านไม่เปิดแอร์ค่ะเป็น open air ค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านกันนะครับไป
อ้าวแล้วไม่แนะนำเลยเหรอ
อ๋อ ลืมแนะนำ
ใครอ่ะ
<laughs> ลืมไปได้ยังไง เรามาบุกร้านเขาแล้วอ่ะ แล้วเราลืมแนะนำเขาอ่ะ อ่า แนะนำตัวเองเลย
สวัสดีค่ะโมค่ะ
ค่ะ
เจ้าของร้านบ้านโม
ค่ะใช่แล้วค่ะอ๋อโอเค
โมจากช่องเอมิลี่โมค่ะ แต่ว่าตอนนี้
งงฝากช่องกันกูให้บอกหมายถึงร้านเนาะร้านกาแฟ
ไม่ได้ฝากร้านเลยอ่ะร้านบ้านงอบคอฟฟี่ค่ะ
เออ
อยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมือง อยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยฝั่งขาขึ้นกรุงเทพค่ะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านก่อนไป
I've been lonely, mm, ah, yeah. La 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 la, la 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 la, lonely. I'm a lonely bitch. La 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 la, la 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 la, lonely. Super lonely. Now I'm in the bathtub crying. Think I'm slowly sinking. Bubbles in my eyes now. Maybe I'm just dreaming. Now I'm in the sad club just trying to get a back up.
เอ้าทำสิ
เดี๋ยวนายจะให้สอนทำกาแฟเนาะ
อ่า
ไงจะเริ่ม
บด แล้วก็ตีกาแฟออกมาเอานี่
ไม่ตอนนี้เราคือคนทางบ้านอ่ะ ไม่เห็นเลยนะ เห็นแค่พวกกูยืนกันอยู่สองคน
สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งหมื่นคนนะ
สวัสดี ไม่ได้ไลฟ์สด
เอาเหรอ
ยังไงเล่าพูดสิ
อ่ะ
นางจะทำกาแฟอะไรนะ
น้ำสับปะรด
น้ำสับปะรด ซึ่งนี่ยังไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยในชีวิตนี้
ไม่มีที่ไหนเรามีร้านกูร้านเดียวแหละ
อ๋อมีร้านนี้ร้านเดียว ถ้าสมมติใครอยากกินก็คือมาเลยจากประจวบคีรีขันธ์
อัดกาแฟแล้ว
อ่ะอุ้ยมันเจ็บปะเนี่ยมันไปมันทำไปอัดมันทำไม
เหนื่อย
นี่จ้าได้มาแล้วหนึ่งอุ้ยน้ำหยด อืม สับปะรดเลยเพราะว่าสับปะรดอยู่ข้างล่างเพราะว่ากาแฟยังอยู่ข้างบนเนาะ พี่คะเก็บตังค์ด้วยค่ะไม่ค่ะที่หล่นอยู่อ่ะเก็บ <laughs> ถ้าเล่น
พิมพ์กันนะคะ
ค่ะผมต้องใช้เครื่องคิดเลขเบอร์นี้เลย นี่คุณสั่งอะไรไปเยอะแยะคิดนานจังวะ
มีอันออกเคมีด้วย
อย่างเดียวค่ะเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้าค่ะเดี๋ยวคน
กาแฟแก้วนี้แก้วเดียว
เดี๋ยวคนกันเองมีส่วนลดให้ค่ะ
เนาะ ลดเหลือ
หกสิบบาทค่ะ
โอเครับบัตรไหมคะ
หกสิบบาท อ๋อบัตรสวัสดิการ
ใช่ค่ะ
คนละครึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่บัตรเครดิตค่ะ เลิกเนาะเลิกพัก
สแกนค่ะ
น้ำคาญสวัสดีครับ รับอะไรดีครับ กาแฟมะพร้าวไม่น้ำตาลนะครับ
แล้วก็กาแฟสับปะรดครับ
กาแฟสับปะรดนะครับ
ครับแล้วก็ขนุนปั่นอะ
แล้วก็อะไรนะครับ
น้ำขนุนปั่น
ขนมขนุนปั่น
โกโก้เย็นอะ
โกโก้เย็น
ขอเฟรนช์ฟรายที่หนึ่ง
เฟรนช์ฟรายที่หนึ่ง
เป็น ลูกค้าเยอะแยะ
ไม่ได้ทำเองไง
ทำเหมือนว่าง
<laughs> ไม่หยุดอันนี้ก่อนหยุดอันนี้ก่อนเหนื่อย
Honey, I walk through fire for you. Just let me adore you. Oh, honey, I walk through fire for you. Just let me adore you. Like it's the only thing I'll ever do.
เดี๋ยวไปเอาของแป๊บนึงนะ
Like it's the only thing I'll ever do. You're one.
อ่ะหลังจากคาเฟ่เมื่อวานก็คือแบบเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมร้านเพื่อนก็คือกลับมาก็คือสลบออกไปกินข้าวกันแล้วก็กลับมาที่ห้องก็คืออาบน้ำนอนเลยไม่ได้ถ่ายคลิปว่าเป็นยังไงก็คือก็ดีมากก็สนุกดีก็แบบเออนู่นนี่นั่นแบบเสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่ก็คือแบบ ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยโอเคไปแล้วบาย
ขายดีจนไม่มีเวลากินข้าว
จริง ยุ่งมากไม่มีเวลาถ่ายคลิปด้วยนี่เสิร์ฟกันจนแบบ
ข้าวมันถังน้ำแข็งไปอีก